ครับ กับสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ 3 ตุลาคม พศ 2566 กับสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กับสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งเลด และกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สีมาเปิดงัวเล่หลัง ขึ้นกำไรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ที่ติดตามทางช่องครับ เป็นชุดสุดคุ้ม เกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับส่งฟรีบ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับ เข้าเรื่องกันได้ครับพี่น้องครับบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับเดี๋ยวผมจะ ไล่เป็นชุดเป็นชุดให้ได้ครับพี่น้องครับเพื่อสิบ่เป็นการสับสนครับเอาชุดที่หนึ่งนี่ก่อนนะครับพี่น้องครับ ชุดที่หนึ่งกา นี่ครับตัวเมียแยกลูกสูง125บวกเนี้ย เพิ่งได้ลูกมาสองตัวเป็นงัวบดครบเครื่องนะครับพี่น้องครับ นี่ครับมันจะชัดครับพี่น้องครับ ครับตัวที่หนึ่งผ่านไปครับ เรากา เล่สาวอายุ4 เดือน นี่ครับตัวเล่สีขาวงามนี่ครับพี่น้องครับของมันลมครับเล่เกียกตมครับ แล้วก็ ตัวผู้ลูกผสมบามัน อายุ5 เดือนครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวผู้ลูกผสมบามัน อายุ4 เดือนบวกครับตัวนี้ครับ นี่ครับเราเห็นกันชัดๆครับ เพื่อว่าการสับสนครับแล้วก็ มีแม่ลูกเมีย อีกโคมหนึ่งครับ อยู่ในชุดที่หนึ่งนี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมพาย่างลงไปเมือง ครับแม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง แม่สูง130บวกลบ2ครับแม่มีนมติง ครับจานที่สังเกตมาสองมือคือยังเล่าขายับน้อยหนึ่งนี่ครับพี่น้องครับแต่บ่ได้ยับหลายครับยับแปะบ่หูจักเดี๋ยวผมไล่ผมลุกขึ้นครับ ไปไปลุก ไปลุก นะครับพี่น้องครับ แม่ลูกเมียลูกตัวที่สองชุดนี้มีอยู่6ตัวนะครับชุดที่หนึ่งนี่ครับ เอาไปในราคา สุดคุ้มครับงดต่อผู้ใดซื้อได้ซื้อครับ เอา40,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับ40,000 บาทเพียงๆ ส่งฟรีให้อีก200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับชุดที่หนึ่งสุดคุ้มครับมีอยู่6ตัวครับ 40,000 บาทเพียงๆเลยครับพี่น้องครับได้งัว6 ตัวครับพี่น้องครับ วันนี้พากันมาเมืองชุดที่2ครับพี่น้องครับ ได้อรรถรสในการรับชมแท้ครับพี่น้องครับ พอปล่อยเป็นธรรมชาติที่สุดครับพี่น้องครับ หมองดีก็ลงหมองบ่ดีก็ลง เพื่อพ่อแม่พี่น้องผู้เข้ามารับชมชีวิตทางช่องนี้ สิได้ตัดสินใจง่ายขึ้นครับพี่น้องครับ ผมบ่อยากผูกบ่อยากโยงงัวไว้ดอกครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็สิว่าในวิดีโอคือยังยืนงามแท้มาคือยังยืนบ่งามแท้ก็สิว่าไปอีกครับพี่น้องครับ อันนี้เอาตรงๆใส่กันเลยครับพี่น้องครับ ซื้อได้ให้ซื้อผู้ใด รับราคาได้รับสภาพได้ก็ซื้อครับพี่น้องครับ นี่ครับขายถือแค่ส่งฟรีแท้ครับพี่น้องครับ วันนี้มาชุดที่2ครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่2ครับแม่130บวกลบ2นี่ครับลูกสาวอายุ2 เดือนบวกนี่ตัวแม่เพิ่นครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องครับ ลูกสาวลูกผสมบามันนี่ครับ สำหรับชุดที่2นี่แม่ลูกเมียคมนี่เอาไป 20,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้200 กิโลเมตร หรือไกลก็นั้นหรือตามตกลงกันท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ ชุดที่2ผ่านไปครับ มาเมืองชุดที่3ครับเป็นแม่ลูกเมียลูกสาวอายุ4 เดือน แม่รุ่นทองครับพี่น้องครับแม่130บวกเป็นงัวลูกแรกนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ สำหรับชุดที่3นี่เอาไป 23,000 บาท ส่งฟรีให้200 กิโลเมตร หรือไกลก็นั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาตามที่เบอร์ผมให้ไว้ครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวกำลังกินนมอยู่นี่ครับพี่น้องครับถ้าเห็นชัดๆครับ มาเมืองชุดที่4ครับ เป็นแม่ลูกเมีย ลูกตัวที่2ครับ แม่130บวกไป535บวกลบ2ครับพี่น้องครับ ตัวแม่กำลังยางไปนี่ครับ ขาวดีๆครับตัวแม่ครับ ครับลูกสาวตัวสีแดงนะครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้เอาไป 25,000 บาท นี่ครับ ในชุดที่4นี่ครับเอาไป 25,000 บาทครับส่งฟรีให้200 กิโลเมตร บ่งัวดื้อแล้วครับพี่น้องครับ งัวดีใจเดี๋ยวออกคอกครับ พายางกับมึงครับ บ่มีมงเมนครับพี่น้องครับ บอกทุกอย่างครับเดี๋ยวอย่างเดียวให้พี่น้องได้ตัดสินใจง่ายขึ้นครับพี่น้องครับ ส่งฟรีบ่มีมัดจำครับไกลก็200กิโลเฮาก็ส่งครับว่าต้องโทรมาพูดคุยกันครับพี่น้องครับ ถ้าบ่ไกลกันน่าเจียดผมก็บ่คิดค่ารถนำดอกครับพี่น้องครับ นี่ครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนเห็นเป็นงวดถือที่สุดนะครับไปลงรถครับพี่น้องครับ ถ้าไปคิดค่ารถนำพ่อแม่พี่น้องก็สิเป็นงวดแพงอีกครับพี่น้องครับ ให้มันซื้อคุ้มค่าที่สุดครับพี่น้องครับ มาเมืองชุดสุดท้ายครับ นี่ครับชุดที่5ครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมีย งัวลูกแรกแม่135บวกลบ2งัวบดครบเครื่องได้ครับพี่น้องครับ ผสมโตได้4 มือนี่ครับพี่น้องครับ เอาไปรุ่นทองเอาได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับผสมพอประมาณแดงไว้ครับ เป็นงัวลูกแรกครับพี่น้องครับ สำหรับผมนี่เอาไป 25,000 บาทได้ครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้200กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับมึงให้คักครับพี่น้องครับ มึงให้คักมากกะจงโทรมาครับพี่น้องครับ พอทั้งเฮาเป็นงัวส่งฟรีบ่ได้เรียกเก็บมัดจำก้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้องครับ ก่อนนี้ซื้อปรึกษากันในครอบครัวครับเห็นดีนำกันก็จงค่อยซื้อครับพี่น้องครับ ถ้าบ่มักนำกันอย่าซื้อไปเด็ดขาดครับซื้อไปมีปัญหากันแน่นอนครับพี่น้องครับ ถ้ามักนำกันก็จงซื้อครับพี่น้องครับ สุดคุ้มเกินราคาแน่นอนครับกล้าท้ากล้าการันตีเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับสนใจชุดใดสิยกสิแยกชุดใด ก็โทรมาครับพี่น้องครับ กฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทรเล่นโทรตัวโทรต้มกัน อย่าโทรความสะใจเด็ดขาดเด้อครับพี่น้องครับมักอีหลีก็จงโทรมาเด้อครับพี่น้องครับให้เห็นใจซึ่งกันและกันในการค้าขายยุคปัจจุบันครับพี่น้องครับเอาความจริงใจให้กันครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากนี้นะครับท่านใดสนใจก็โทรมาทางโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องครับ ถ้าคอมเมนต์มาทางช่อง YouTube ผมกลับบ่ค่อยได้เข้าไปตอบปานใดครับพี่น้องครับ ถ้าโทรมาบ่ได้รับเดี๋ยวผมจะโทรกลับเองครับพี่น้องครับ รับรองว่าท่านสิได้งัว คุ้มค่าน่าเลี้ยงแน่นอนครับน่าลงทุนแน่นอนครับพี่น้องครับ การเลี้ยงงัวซุมื้อนี่บ่ต้องไปอิงงัวงามหรอกครับพี่น้องครับ ขอให้ท่านเลี้ยงอ้วนครับพี่น้องครับบ่ต้องเสียผมก็ได้ครับลองคิดตาม ลองดูหลายๆช่องหลายๆท่านมั้งครับพี่น้องครับ ขอให้ท่านเลี้ยงอ้วนท่านก็มีกำไรหรอกครับซุมื้อเขา บ่ได้ไปอิงว่างามบ่งามหรอกครับขอให้เลี้ยงอ้วนเด้อครับมีกำไรแท้แน่นอนครับ นี่ครับชุด นี้ครับพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับ สดๆงามๆครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101ฝากอุดหนุนฝากติดตามฝากเขามองชิปลูกในบ้านด่านในสวนน้ำเนื้อครับพี่น้องครับเป็นช่องน้องใหม่ที่บ่ได้ขายคอนเทนต์ครับพี่น้องครับเน้นขายความจริงใจเน้นแบ่งปันครับลองใส่บริการน้ำช่องเฮาเมืองจักเทียครับพี่น้องครับรับรองท่านบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ